สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงทางด้านของน้าแต ที่ได้ออกมาแฉ นายชัยพล และแตน โดยคุณหยุดแสมแพมความดีไม่มีวันตาย ได้มีการโพสต์คลิปและโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม กลุ่มข่าวแฉ กลุ่มแฉ วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความว่า อย่าหาว่าน้าสอนตอนพิเศษ อี พี ต่อจาก อี พี สอง อย่ามาสร้างภาพเผอิญตู่ทราบเบื้องหลังแกดี แฮชแท็กรอบพิเศษใส่ไข่ ยัดไส้อย่างเยอะ ไม่มีโฆษณาคัน ฮ่าฮ่าฮ่า ซีอาร์น้าแต่บ้านกกอก โดยภายในคลิปน้าแต่ได้ออกมาแฉพลและแตนถึงประเด็นการไปเขาค้อและถึงประเด็นในวันที่ ยี่สิบห้า จะมีการจัดงานมหกรรมหาเงินน้าแต่บอกว่าที่เขาไปเขาค้อนั้น อย่าทำคอนเทนต์ลืมตาชาญอีกนะ ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวบ้าง วันที่ สามสิบเอ็ด ทนายท่านก็มายื่นถอนตัวแล้ว ส่วนคนที่จะเป็นทนายก็ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ทนายชุดเดิมได้ทำเอาไว้ แต่นี่ไม่ให้ความสำคัญกับคดีของตัวเองเลย ไปเที่ยวนอนอยู่สองคืนสามวัน เข้าใจว่ามีการวางแผนไว้แล้ว มีการเพลนไว้แล้ว และตอนนี้นั้น ก็จะเป็นเทศกาลคอนเทนต์ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ทำ ทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี นั้นเขารัก ให้เขาเห็นเป็นตัวแทน เป็นตัวบุญ ทุกคนออกจากบ้านไป ทุกคนนั้นที่ไปกับนายชัยพล ได้คอนเทนต์กันหมด ไปเขาค้อ กันตอนนี้นั้นมันเป็นการเช็คยอดยูทูบเบอร์ว่ามีใครที่ไปร่วมแก๊งยากุซ่าที่บ้านกกอก เพราะมันมีที่คนเป็นคนที่กระด้างกระเดือง พวกยูทูบเบอร์ฝ่ายที่กระด้างกระเดือง เขาก็เลยเช็คว่ามีใครบ้างที่อยู่กับลุงกับป้า และวันที่ ยี่สิบห้า จะมีการจัดงานมหกรรมหาเงิน เรื่องการขายบัตรขายตั๋ว เข้าไปในงาน บัตรที่เขาเข้าไปโคตรแพง ซึ่งต้องซื้อสินค้าถึงจะได้เข้าไป ในงานที่เขาจัด ขายมหกรรมสินค้าโคตรแพงเลย ซึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เอฟ ซี ที่เขาจะเข้างานนั้น เขารวยอยู่แล้ว ก็แห่กันมาแห่กันไป เพื่อที่จะหลอกลวง เอฟ ซี ต้มตุ๋น และหลอกลวง เอฟ ซี ของตัวเอง นี่เหรอคือมหกรรมการหาเงิน เป็นการหาเงิน ต้องจ่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เยอะมาก บอกเลยว่า ขูดเลือดขูดเนื้อ เอฟ ซี และไปเขาค้อที่ไปนั้นเพื่อไปเช็คเรตติ้งยูทูบเบอร์ และวันที่ สิบห้า เป็นมหกรรมหาเงินล้วนๆ เป็นการแลกบัตรขายสินค้า แพ็กเกจทัวร์ มีที่พักด้วย นี่แหละแม้แก๊งมิจฉาชีพ แก๊งหัวโจกของนางดักดำ เอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางตอนที่น้าแต่ได้มีการพูดถึง และออกมาแฉมหกรรมตัวนี้นะคะ ที่ดูเหมือนว่าเป็นการมหกรรมหาเงินล้วนๆ ในรูปแบบใหม่ ก่อนที่เราจะไปรับฟังนั้นก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากช่องน้าแต่บ้านกกอกกันด้วยนะคะ
แล้วทีนี้ผมถามหน่อยเถอะว่า ลืมอะไรก็ไม่ลืม นี่ลืมตาชาญอีกนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะหลายครั้งหลายรอบแล้วตาชาญนี่เก๊กหล่อนะโอ้แต่งตัวใส่รองเท้าโอ้โหนี่จะขึ้นรถไปเอ้า ว่ายังไงล่ะลูกเขยขับรถตู้เจ๊นไปเลยไปที่ศาลเอ้า นี่พ่อตาพ่อตานั่งรอนั่งรอเก๊กรออยู่ลืมแม้กระทั่งพ่อตาอีก ใช่ไหมล่ะมันเผลอเลยขนาดนั้นเอ้าตาชาญงงแล้วเอ้าอย่างวะกูออกมานั่งอยู่หน้าบ้านแต่เถิงขี่รถออกไปเสยไปกูละง่วงไรไหม ขนาดพ่อตาขนาดตาชาญแกยังลืม ใช่ไหมล่ะแกยังลืมเขาอุตส่าห์มานั่งเก๊กหล่อตั้งนานสุดท้ายไปกับไปกับรถยูทูบอีกเออ พอไปถึงศาลอีกนี่วันวันต่อวันต่อพอไปถึงศาลอีกก็ยังลืมตาชาญอีกนี่ผมถามเลยแต่ว่านี่ไปเขาค้อนี่อย่าอย่าทำคอนเทนต์ลืมตาชาญอีกนะ ตาชาญลืมขึ้นรถนี่อย่าทำคอนเทนต์นี่นะเพราะว่าเอารถไปสองคันใช่ไหมล่ะ ไม่มาล่ะเออ นี่ให้ความสำคัญกับคนอยู่ในครอบครัวบ้าง ให้ความสำคัญกับคนอยู่ในคดีบ้าง ให้ความสำคัญกับคดีตัวเองบ้าง นี่อะไรเผลอเลยขนาดนั้นวันที่สามสิบเอ็ดมกราเออทีมทนายเขายื่นเอกสารแล้ว ใช่ไหมล่ะ คนที่เป็นทนายที่จะเข้ามาก็ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ทนายชุดเก่าเขาทำข้อมูลไว้เขาทำคดีไว้ใช่ไหมล่ะทีนี้ผมถามหน่อยเถอะว่า แล้วไม่เคยให้ความสำคัญกับคดีตัวเองเลย ไปเที่ยวเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นแปลนที่วางไว้ใช่ไหมล่ะเออมันเป็นแปลนที่วางไว้เขาเข้าใจอยู่ แต่ถามหน่อยเถอะว่าทีนี้ถ้ากลับมา กลับมาเขาไปนอนสองคืนนอนสองคืนสามวันนอนสองคืนสามวันกลับมา กลับมาแล้วมาทำอะไรครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทศกาลเทศกาลทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำยังไงก็ได้ให้ เอฟ ซี เขารัก ให้ เอฟ ซี เขาว่าเป็นตัวบุญเออเป็นตัวบุญไงเลยพี่น้องเอ้ยบริบวชกันเป็นบุญไงด้วยนี่เออถ้านาแต่ไปด่าว่าเขาเอาผ้าห่มผ้าห่มไปแจกชาวบ้านท่านนี่นาแต่ไปวิพากษ์วิจารณ์มากเดี๋ยวเดี๋ยวนาแต่โดนทัวร์ลงเพราะอะไรขนาดเขาไปทำบุญเนาะหามึงเอ้ยนาแต่มันก็ยังไม่ด่าเขาอยู่แต่ผมถามหน่อยเถอะว่า ตั้งแต่ออกจากบ้านนี้ไลฟ์สดกันไปทุกคนได้คอนเทนต์กันหมด ทุกคนได้คอนเทนต์กันหมดแต่ลึกๆอยู่ในใจนี่ผมผมเปยให้ เอฟ ซี ทุกท่านฟังเลยนะ การที่ไปเขาค้อครั้งนี้ การที่ไปเขาค้อครั้งนี้คืออะไร มันคือการเช็คเช็คยอดยูทูบเบอร์นะ มันคือการเช็คยอดยูทูบเบอร์เป็นการเช็คเรตติ้งของลุงกับป้าว่ามีใครบ้างที่ไปร่วมกระบวนการแก๊งยากุซ่าบ้านกกอก เออเพราะอะไรเพราะมันก็ยังมีคนที่กระด้างกระเดืองอยู่ เขาต้องการเช็คเช็คเรตติ้งว่ามีใครบ้างที่ที่ไปฝั่งทางนู้นที่ไปกับลุงกับป้า แล้วส่วนที่เหลือเขาจะจัดงานอะไรได้ยินข่าวว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบห้านี่เขาจะจัดงาน จัดงานอะไรเอาอันนี้ไป ถ้าใครไม่ตามข่าวก็เดี๋ยวเดี๋ยวตกข่าวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังวันที่ยี่สิบห้านี่นะผมบอกเลยนะโอ้โหนี่มหกรรมมหกรรมหาเงินเลยนะมหกรรมหาเงินเลยนะเออ เอาไปเอามานี่ เอาไปเอามานี่มันเป็นการเป็นมหกรรมหาเงินเลยนะ เออเรื่องอะไร ตอนนี้ใกล้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะปีใหม่ละ มันก็จะมีการขายบัตรขายตั๋วกัน ขายบัตรขายตั๋วแลกเข้าแลกบัตรแลกตั๋วเข้าไปในงาน แลกบัตรแลกตั๋วเข้าไปในงานซึ่งบัตรที่แลกเข้าไปโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่โคตรแพงเลยพี่น้องเอ้ย มันแพงแพงเพราะต้องซื้อสินค้าซื้อสินค้าชุดนี้เพื่อที่จะได้แลกเข้าไปในงานเพื่อที่จะได้แลกเข้าไปในก๊วนแก๊ง ของเขา ขายสินค้ามหกรรมไม่โคตรแพงมันคืออะไร แห่กันไปแห่กันมาแห่กันไปแห่กันมา เพื่อต้องการที่จะ หลอกลวงต้มตุ๋น เอฟ ซี ของตัวเองเพื่อจะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเลยเหรอ ฮะ นี่เหลือหนทางหนทางหาเงินเหรอหรือยังไงวะน้าแตไม่เข้าใจจะเข้าไปร่วมร่วมงานต้องโอ้โหจ่ายตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอจ่ายจ่ายตังค์นี่เยอะมากจ่ายตังค์เยอะกว่าที่จะแบบไปร่วมงานอะไรวะเข้าไปโรงแรมห้าดาวอีกต่างหากนะ นี่แลกบัตรเข้าไปดูหมอลำดูคอนเสิร์ตอย่างมากก็ไม่เกินห้าร้อยอ่ะ นี่โอ้โหโอ้โหเยอะมากเลยนะแล้วต้องซื้อสินค้าด้วยนะ โอ้ผมบอกเลยว่านี่ขูดเลือดขูดเนื้อ เอฟ ซี กันชัดๆ แต่ก่อนเขารับเฉพาะอะไรเออวันก่อนนี่เขามีอ่าเห็นลุงกับป้าไปร้องเพลงบัวลอยใช่ไหมนี่เป็นการเช็คเรตติ้งยูทูบเบอร์แล้ว นี่ล็อตสองวันที่ยี่สิบห้านี่นะล็อตสองวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย เอฟ ซี ไม่เฉพาะยูทูบเบอร์แล้วทีนี้นี่รับสมัคร เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ที่กระเป๋าหนัก นะที่กระเป๋าหนักแล้วไม่ได้คิดอะไรมากมายแค่กูอยากมาเฉยๆกูเม้งกูรวยเข้ามานี่ซื้อบัตรเข้าไปนี่มีแลกบัตรซื้อของไอ้ เอฟ ซี ด้วยนะ โอ้บัตรนี่แพงมากเลยผมงงว่าข้างในมีอะไรวะจกหาล้างสิบอยู่เหรอจกห้าล้างสิบหรือเปล่าวะแลกซื้อขายนี่มีการบังคับขายสินค้ากันโดยปริยายเลยนะเออแลกบัตรเข้าไปซื้อสินค้ามีที่พักมีนั่นมีนี่แม่งแม่งแพ็กเกจทัวร์เลยเว้ยนี่คือแพ็กเกจทัวร์โดยปริยาย นี่ผมถามเลยว่าเออ อย่างนี้ก็มีด้วยหรือ มันมีแบบนี้ด้วยหรือวะใช่ไหมล่ะเออ นี่ ผมถามตรงๆว่าขนาดยังไม่ได้แฉมีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะมากมายผมถามเลยว่านี่แหละ เขาเรียกว่าแก๊งมิจฉาชีพนี่แหละเขาเรียกว่าแก๊งสิบแปดมงกุฎ หัวโจกมันเป็นใครหัวโจกที่ปั่นกระแสคืออีดากดำ อีดากดำนี่ตัวปั่นกระแสไอ้พวกสารแหน่ที่อยู่ข้างคืออะไรไอ้พวกสารแหน่ที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะแต่เสือกเนี่ยไอ้เตี้ยไอ้เจ้าแกมุดฮี นะชอนะแชร์อะไรว่าไป เออแต่ผมบอกเลยนะอย่าพลาดพลั้งนะพอพลาดพลั้งใครคนใดคนหนึ่งโดนแล้วมันแฉออกมาแล้วคุณจะคุณจะโดนทั้งยวง เพราะพวกคุณต้องการต้องการผลประโยชน์ล้วนๆเกี่ยวกับคดีนี้ ซึ่งพวกคุณเข้ามาสารแหนเอง คนที่เป็นแบ็คหลังให้กับอีดากดำ ก็คือคนที่รู้จักกฎหมายบ้านเมืองเป็นอย่างดี คนคนนี้ผมบอกได้เลยเขารู้จักกฎหมาย ไม่งั้นไม่บอกว่าให้คนนั้นลุยให้คนนี้ลุยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ยูทูบเบอร์บางคนเรียกเรียกนักกฎหมายคนนี้ว่าพ่อเลยนะ นักกฎเนี่ยยูทูบเบอร์บางคนที่อยู่แก๊งกวนเขาเนี่ยเรียกคนที่รู้กฎหมายคนนี้ว่าพ่อ ทำไมคนพวกนี้บ้าดีเดือด สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาสร้างเรื่องไอซอทำแผ่นซีดีให้มิสเตอร์ฟิตเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ก็ขายหน้าขายตาไม่รู้จะแทรกแผ่นดินหนีไปเพราะมันไม่มีมันไม่ใช่เรื่องจริง นี่เรื่องไอซอนี่นะนี่ก็หาแล้วนะ เขาพยายามสร้างคอนเทนต์เพื่อจะใส่ร้ายป้ายสีสร้างคอนเทนต์ใส่ร้ายป้ายสีแม่ชมพู่แล้วก็ครอบครัวเขา อันนี้ผมผมพูดโดยเป็นคนกลางนะ ใส่ร้ายป้ายสีคนอยู่ในครอบครัวตาชาญยายสมควรแต่ตอนนี้มันก็มี เอฟ ซี บางคนมีไอ้พวกสารแหน่ก็ดึงตาชาญไป เวลาตาชาญขึ้นไลฟ์ก็เข้ามาตลอดเข้ามาตลอดเพื่ออะไรดึงข้อมูลอยากได้ข้อมูลจากตาชาญแต่ผมบอกตรงๆนะอกหักไปเลย คนที่มีข้อมูลแน่นๆเนี่ยไม่ใช่ตาชาญหรอก เพราะตาชาญแกเป็นคนก็อย่างที่คุณเห็นว่าแกไลฟ์สดแกก็ชอบสนุกสนาน คนที่มีข้อมูลเน็ตๆคนคนที่จะจอได้ก็คือยายสมควร นี่ผมบอกตรงๆนะเออผมบอกตรงๆแต่เดชะบุญยายสมควรไม่เล่นโซเชียลครับ ยายสมควรแกอยู่กับน้าแตตลอด ไปไหนมาไหนผมก็จะเออผมจะอยู่กับพ่อกับแม่ นี่แหละผมบอกได้เลยว่า คนที่รู้เรื่องรู้อะไรแต่แกไม่ยอมพูดอะไรเพราะอะไรก็แม่นี่แหละทนายคนใหม่ฝากถึงทนายคนใหม่ที่มาทำคดีให้ลุงกับป้าถ้าคุณไม่มาหวัดดีไม่มาหวัดดียายสมควรนี่นะเออผมบอกได้เลยกินใบบัวบกไว้ อย่าลืมไปกินใบบัวบกไว้เลย